การแสดงเขาดาวที่เชียงใหม่ดูเหมือนจะชาร์จพลังให้แบมแบมกันพิมุกได้มากทีเดียวนะคะ ล่าสุดค่ะโพสต์ภาพคืนข้ามปีใน อินสตาแกรม พร้อมบอกว่าปีก่อนมีความหมายยิ่งใหญ่ในเส้นทางอาชีพ เพราะได้ทัวร์คอนเสิร์ตตามความตั้งใจ ผ่านเวลาช่วงดีๆนะคะ แล้วก็ช่วงยากลำบากค่ะ และในที่สุดก็พบแสงสว่างในช่วงปลายปี โดยสิ่งที่ดีที่สุดนะคะก็คือการมีแฟนคลับค่ะเคียงข้างเสมอ และ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่มีความท้าทายมากมายนะคะ แบมแบมจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่และหวังว่าจะได้แบ่งปันทุกช่วงเวลานี้กับแฟนคลับเหมือนเดิมค่ะ ปีที่แล้วเป็นปีที่ไม่ง่ายนะคะสำหรับแบมแบมค่ะ ทั้งอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจนทำให้ต้องยกเลิกทัวร์ในบางสถานที่นะคะ บางก็มีการประกาศยุตินะคะบทบาทจากรายการแบมเฮาส์หรือว่าแบมจิบค่ะ พร้อมกับแสดงความเห็นนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อวงการบันเทิงเกาหลีทำให้แฟนๆพากันส่งกำลังใจให้ค่ะ ซึ่งข้อความล่าสุดนี้แฟนๆก็สบายใจได้นะคะ รอดูเลยว่า New Version ของแบมแบมจะเป็นอย่างไรค่ะ